โอ้ยไข่ไข่สังดึดดึดไข่ไข่อา
อุ้ย
ไอ้วันนั้นเขาก็
ต้า
โอ
เอารถฮอ้เนี่ยมาเนี่ยแม่นนะรถคันเนี้ยเนาะ
มันมันมันมีเด่นจ้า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  โอ้ยเอา
แจ็คขับมา
แจ็คครับพี่
โอ้มีตอฟ
ไอ้ โตเยโตเยโตเย
ที่ทำบุญเยอะแยะไม่ไปไปที่ไม่พอโดน
อ๋อ
要看冷气嘛？
ห้องอาหารเขาตะก่อนเขาเป็นข้ามเดี๋ยวนี้มึงสั่ง
เนี่ยตอนนี้สิบโมงสิบเอ็ดโมง
เลยบอกสายไฟของ
เออแม่น
ตามดอยตามห้วย
มีไฟฟ้าไหมน่ะ
นี่เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์
น้ำหมดแล้วอืมอืมเมืองกาแฟ
ถึงแล้ว
โอ้那个三米了。
เราจะไปที่โรงเรียนเราไปที่วัดเดียว
มันเป็นวัด
ไปที่วัดดีกว่าจอดที่เดิม
โรงเรียนน่ะ
ที่วัด
โอ้โหออกแล้ว
เด็กพ่อนเรศวร
ถึงแล้ว
我这个关掉了没？
เออ
我还没呢。